คือตอนนี้เนี่ยน่าเห็นใจอยู่ข้อหนึ่งคือเรื่องน้ำท่วม ถ้าเป็นยุครัฐบาลคุณแพทองธารป่านนี้ถ้าไม่ได้เป็นช่วงรอยต่อ รัฐบาลเก่าก็ไม่เต็มที่ใช่ไหม
อืม
รัฐบาลใหม่ก็ยังไม่เข้าก็ยังทำหน้าที่ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าลงได้ก็ต้องในฐานะสส คือตอนนี้น้ำท่วมหนักจริงๆนะ
อืม
คุณอนุทินวันเสาร์เห็นว่าไปอ่างทอง
ใช่อ่างทองก็ท่วมเยอะค่ะ
ไปลงเรือคลองผงเพงใช่ไหม
ค่ะ
เออท่านผู้ชมล่าสุดเชียงรายฝนตกหนักน้ำท่วมหลายจุดโดยเฉพาะอำเภอแม่สาย โรงเรียน ระดับน้ำเริ่มท่วมเอาเชียงรายแล้วเฮ้ยเชียงราย นี่ไง อาแม่สายอีกแล้ว ระบายไม่ทัน ขณะที่ชุมชนคนแม่สายได้โพสต์คลิปที่บ้านผาแตกตำบลเวียงพางคำเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน ดอยนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายน้ำเริ่มท่วมถนนแล้ว
สัญจรได้เลนเดียวค่ะ
เซลล์บอร์ดแคสต์น้องไบรท์
แจ้งเตือนน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายค่ะ ระบุว่าปภ.ส่ง cell broadcast เตือนน้ำท่วมแม่สายเชียงรายพื้นที่เสี่ยงริมห้วยคลองลำน้ำที่ลุ่มต่ำ
อืม
และที่ลาดเชิงเขาให้ยกของขึ้นที่สูง ดูแลกลุ่มเปราะบางและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
<laughs> นี่ไง อ่าน้ำท่วมแล้วน้ำเหนือนี่เยอะมาก อ่าก่อนจะไปถึงชัยนาทน้องรู้ไหมที่ไหน
นครสวรรค์
นครสวรรค์
นครสวรรค์เช้านี้โรงเรียนวิชาวดีอำเภอเมืองนครสวรรค์ครูกับนักเรียนก็ต้องช่วยกันขนของค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่น้ำน่านเริ่มล้นตลิ่งนะคะ บางจุดเนี่ยระดับสูงเกิน ยี่สิบ เซนติเมตร
อืม
บริเวณโรงเรียนเริ่มได้รับผลกระทบ ครูใหญ่ของโรงเรียนวิชาวดีบอก ถ้าระดับน้ำมันสูงขึ้นอีกเนี่ยคงต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเนี่ยสูงระดับนี้เลยค่ะ
คือปีนี้น้ำเยอะมาก พายุแม้จะเข้าไม่ตรงอ่ะหลายลูก
แต่มัน
แต่ก็หลายลูกไง
แต่มันเหนียวนำเอ่อรากาซาไหมคะ
ล่าสุดอะไรนะ ฮะ พายุอะไร
ใช่ไหม เดี๋ยวหาอุตุก่อน พายุรากาซา
รากาซาใช่ไหมใช่รากาซาหมายถึงกระโชก กันโชคหรือกระโชก กันโชคหรือกันโชคคำแปล
น่าจะกระโชก
ถ้ากันโชคแปลว่ารีดเอาทรัพย์
ใช่กันโชกซับอันนี้น่าจะลมกระโชกแรง
กระโชกเหรอ อ๋อ รากาซา เป็นตั้งโดยฟิลิปปินส์ อ้าว และ ภาพวันนี้ การกลับมาของผู้กอง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านผู้ชม
คณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสซึ่งท่านเป็นรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะคะ
อืม
เอารถตู้ของสำนักปลัดกระทรวงเกษตรสองคันขนของมาที่ห้องทำงานของรองนายกชั้นสองค่ะ นี่ขนของมาโต๊ะหมู่บูชาชุดใหญ่อัญเชิญพระพุทธรูป
อืม
อาทิพระบูชาภปรวัดบวรนิเวศพระพุทธชินราชพระพุทธศรีสวรรค์พระเจ้าตากสินเศียรพระพิฆเนศและพระฉายาลักษณ์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อืม
ขึ้นห้องทำงานชั้นสองตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลค่ะ
อืม
ของมาแล้วนะคะ
อ่ะ อันที่ต้องยอมรับเลยว่าการกลับมาของผู้กองธรรมนัส หลังสุดของผู้กองเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรถูกไหม สมัยรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
แล้วเกิดปัญหาขึ้นนั่นก็คือ อ่ามีกระแสข่าวเรื่องปฏิบัติการหักหลังลุงตู่อ่ะ
อืม
ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องมาเคลียร์ไง
อืม
หลังจากนั้นตอนอภิปรายลุงตู่อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล่ำก็ลือกัน แล้วหลังจากนั้นก็พ้นจากหน้าที่รัฐมนตรีไป
อืม
ด้วยลุงตู่ แล้วก็อยู่กับลุงป้อม
อืม
ต่อมา ก็ออกจากลุงป้อม มาอยู่กับคุณทักษิณ
ค่ะ
หมายถึงคนมองด้วยซ้ำไปว่ากล้าทำก่อนหน้า ถ้าไม่เกิดปรากฏการณ์หลังสุดคือพรรคโลกของพรรคเพื่อไทย
ใช่
ใครก็มองอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้กองก็พิสูจน์ ถึงวันนี้ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของผู้กองเข้าทำเนียบรัฐบาล รองนายกรัฐมนตรีและควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ไง
รัฐมนตรี
อืม